หนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับคอกาแฟครับโดยไปที่พื้นที่จังหวัดน่านที่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นแหล่งปลูกกาแฟชั้นดีนะครับ โดยที่จังหวัดน่านเองได้มีการจัดงานเทศกาลคนปลูกกาแฟน่านหรือว่าน่าน Coffee Farmers Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นการยกระดับกาแฟน่านสู่เวทีในระดับประเทศครับ ที่บริเวณข่วงน้อยเมืองน่าน นายประจักษ์ชัยกิจปลัดจังหวัดน่านครับ เปิดงานเทศกาลคนปลูกกาแฟน่านน่าน Coffee Farmers Fest สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์ศรีวิชัยเกษตรจังหวัดน่าน ได้นำหน่วยงานราชการและเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเข้าร่วมในกิจกรรม
งานเทศกาลคนปลูกกาแฟน่าน น่าน Coffee Farmers Fest สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งผลิตและผลิตภัณฑ์กาแฟน่านให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับประเทศ พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ พัฒนาคุณภาพและยกระดับมาตรฐานการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเป้าหมาย อันจะช่วยขับเคลื่อนห่วงโซ่การผลิตกาแฟน่าน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำโดยงานค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ภายใต้แนวคิดความหลากหลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟน่าน หรือ Unity Through Diversity ซึ่งสะท้อนถึงความหลากหลายของสายพันธุ์กาแฟ ทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้า ที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่จังหวัดน่าน อันเป็นผลจากภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้กาแฟน่านค่ะมีคุณภาพและเอกลักษณ์ที่โดดเด่น การันตีด้วยรางวัลจากการประกวดระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง
ทั้งนี้กิจกรรมภายในงานยังประกอบด้วยการประกวดสุดยอดเมล็ดกาแฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีตัวอย่างเมล็ดกาแฟเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย ตัวอย่างจากทั่วประเทศ การแสดงนิทรรศการและออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาแฟจากเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการกว่า ห้าสิบ บูธ การเสวนาทิศทางกาแฟโลกกับการพัฒนากาแฟน่าน คลินิกกาแฟและเวิร์กช็อปการคัดเมล็ดกาแฟนะครับ และการประกวดธิดากาแฟ โอ้ น่าสนใจทุกกิจกรรมครับ
อือหือ
คอกาแฟไม่ควรพลาดเลย
ใช่ค่ะ